น่ารักไหมคะ โอ้โห อุ๊บนี่ สวัสดีครับ
Aber das Schöne ist Gott sei Dank,
สวัสดี ครับ
สวัสดีครับ
dass das schnell bei ihm warm wird auch. Ne? Wo ich dann erst denke, oh Gott, bis das irgendwie
Bist du fährt?
Ja.
warm ist oder so. Ne? Aber halt, was mich am meisten halt stört, ist
สบาย ดีไหม
สวัส ดีครับ
halt, dass der ganze komplette Flur halt oben offen ist, dass der halt wirklich eisekalt ist.
โอ้ย เพื่อนมา หาค่ะทุกคนหนึ่ง
Und da musst du natürlich aufpassen, dass die Zimmer aufkriegen.
เอาซูกินีให้เพื่อน
Ne? Weil wenn du die auflässt, dann ist auch ratzfatz die Heizung.
แบบดก มาก ซูกินี
Ne?
Schaffst du das? Isst du? โอ้ วันเกิดเลี่ยมแกบัวถากวันก่อน10 ขวบแล้วทุกคน แต่ก่อนเนี่ยยังเดินไม่ได้เนี่ยตั้งแต่หนิงมาอยู่ใหม่ๆเอา กิน โอ้ลูกนี่ก็ได้ กิน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขลืมความทุกข์ใดๆทุกสิ่งจะประวิงอะไรกันเล่าจงปรบมือพลัน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเย็นๆ ตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มันมีฝนปลอยๆหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้ตกหนักนะคะ ก็ไม่ถึงกับผักเปียกชื้นอะไรนะหนิงก็ต้องรดน้ำผักเมื่อกี้ก็ทำความสะอาดสวนไปนะ พอดีราสเบอร์รี่สีเหลืองของหนิงนะคะ มันก็สุกอีกแล้ว เดี๋ยวหนิงจะเก็บแล้วก็ไปแช่แข็งไว้ เพราะว่าหนิงชอบที่จะเอามาทาน เอามาใส่ค็อกเทลเนี่ยเวลารับแขกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอามาใส่ค็อกเทลหอมอร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเก็บราสเบอร์รี่แล้วก็หนิงจะเก็บพลัมด้วยเนาะ แต่พลัมมันต้องสอยนะคะ สอยๆเนาะ <sighs> สดชื่น อุ่นค่ะทุกคน อุ่นแบบเหมือนกับ summer แบบตอนนี้ก็ปลายปลาย summer นะ ใกล้จะฤดูใบไม้ร่วงแล้ว แต่ก็ขอให้อุ่นๆไปนานๆ จนถึงคริสต์มาสเลยก็ดีนะคะ ป้าไปเก็บราสเบอร์รี่กัน พริก ใกล้จะแดงแล้วค่ะ ต้นนี้แดงแล้วตรงตูดลิลลี่มาแล้ว มาม่าเกณฑ์ดาปะไปเก็บผลไม้แล้วลูกปะ เก็บผลไม้แล้วนู่นนะ โอ้ยพริกดีเอ้ยไปไหมเนี่ย มาเมื่อวานจะทำคลิป <laughs> กล้อง memory เต็มค่ะทุกคนนายช่างใหญ่ ดู <laughs> นายช่างใหญ่ตัดหญ้า ลินดี้ ปะเราไปเก็บราสเบอร์รี่กันปะ ว่าจะมาเก็บก็จนฝนตก บางอันก็จะเน่าแล้ว ผลใหญ่มากๆ เดี๋ยวจะเก็บไปแช่แข็งไว้ อุ้ยอันนี้เน่า เน่าเลย โอ้ย นี่ ยังมีเหลือให้แบบสุกอีกนะคะเนี่ย อะไรล่ะเนี่ย โอ้ยเละๆเลย อ๋อเนาะ มาสิจ๊ะ ยังไม่สุกเต็มที่เนี่ย นี่ เยอะเลยค่ะ สีแดงเหมือนต้นเขาจะแบบสุกอีกแล้วนะ สุกอีกรอบหนึ่ง ไปส่องดูสีแดงด้วย น่ารักไหมคะ จะเละๆแล้วนะ บางลูกก็ นี่ลูกนี้จะเละแล้ว ชึบชึบ โอ้ยมาแอบอยู่ตรงนี้ สุกเยอะเลยตรงเนี้ย โอ้โห เดี๋ยวโอ้ย ติดกับต้นลูกแพร เดี๋ยวจะเก็บลูกแพรต้นนั้นทุกคน เอ้ย ลูกนั้นน่ะใหญ่มาก เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวอยากเอาลูกแพรลูกนี้มาชิมทุกคน เนี่ยลูกเนี้ย เห็นไหม ไม่ถึงอะทุกคน ตัวเตี้ยเลยต้องเอา ตัวช่วยมาไต่ขึ้นไป ถั่วก็ยังมีให้เก็บอยู่นะ นี่ถั่วฝักยาว เป็นถั่วฝักแบนแล้ว ถั่วแขกคะเนี่ย ลมพัดวอยๆ อากาศดีดี ถึงฝนจะตกนะ แต่ไม่ได้ตกหนักนะคะ นู่นแอปเปิลของเรา แต่เราจะมาเก็บลูกแพร ลูกนี้ โอ้โห ดูค่ะ จะเอ สวัสดีค่ะทุกคน ลูกแพรผลใหญ่ๆ เก็บเอาไว้อยู่ในตู้ ขอสอย เดี๋ยวเด็ดเราไปชิมกันเนาะ ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ แต่ไม่ดกค่ะ ปีนี้ไม่ดกแป้ง โอ้โห อุ๊บ นี่ โอ้ย อร่อยมากเลยนะ กำลังกรุบกรอบค่ะเนี่ย ปีนี้ไม่ค่อยดกค่ะ ปีที่แล้วดกมาก เก็บเป็น100 กิโลอ่ะ ปีที่แล้ว เพราะว่าเนี่ยลูกมันใหญ่เนาะ แล้วก็ จะหนักนะคะ 4 ผลก็กิโลนึงแล้วอ่ะทุกคน ดูแอปเปิลก็แดง โอ้ มีแต่ของกินนะหลังบ้าน ไม่มีแต่เห็ดนี่แหละ ในต้นเล็กค่ะ ต้นเล็กก็ไม่สูงมาก ตัดข้างบนเอาไว้ มีกี่ลูกกันเนี่ย 1 2 โอ้ยลูกนี้เหมือนจะสุก 3 น้อยๆกระลองกระแหลง ปีที่แล้วคือดกมากก็เลยสลับปีเนาะ ปีนี้ก็เลยไม่ดกทุกคน มาดกก็นี่เลยค่ะ แอปเปิลต้นเนี้ย โอ้ยลูกนั้นแดงมาก เดี๋ยวจะพามาชิมอ่ะ ข้างในแกนเขาจะเป็นสีน้ำผึ้งนะ อร่อยมากเลยค่ะ ต้นแรกเนี่ย เดี๋ยว นู่นนี่ก็อร่อย มีแต่ต้นอร่อย อันนี้ยังไม่สุกนะ เดี๋ยวรอ อันนี้จะสุกทีหลังเพื่อน นี่ดูเขา โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวหนิงให้ดู วิ่งไปวิ่งมาเพื่อนบอกว่า เพื่อนนะคะ เพื่อนสนิทเนาะบอกว่าจะมาหนิงก็เลยแบบ รีบไปซื้อเบียร์นะคะ เพราะว่าเขาชอบดื่มเบียร์แบบผสมเชอร์รี่เหมือนนายช่างเนาะหนิงก็เลยไปซื้อเบียร์แล้วก็เผื่อนายช่างหิวหนิงก็เลยไปซื้อปลา <laughs> ตอนนี้หนิงทำสเต็กให้นายช่างเดี๋ยวเอาให้ดู มันมืดแล้วค่ะทุกคนเนี่ยสเต็กปลาแซลมอนให้นายช่างเนี่ย แค่นี้แหละกินแค่นี้เดี๋ยวอ้วน ทุกคนทานตะวันสวยมากเลยค่ะ นี่ต้นเดียวนะเขาแตกกิ่งแบบเยอะมากเลย ต้นเดียวอันนี้เอ็นล้มลงมา ดูยามเย็น ตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะตก แบบว่าเร็วขึ้นนะคะ ภาษาเยอรมันเขาจะเรียกว่า Sonnenuntergang นะ พระอาทิตย์ตกดินนะคะ ตอนนี้ยังไม่2 ทุ่มเลย แต่ว่าพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ summer ปกตินู้น4 ทุ่มก็ยังสว่างอยู่เลย สวยเนาะสว่างแล้ว เห็นเขาไหมคะเนี่ย แม่น้อย เออ Iss mal schön กินกินกิน Guten Morgen, mein Schatz ฮะ ลินลี่นอนนอกบ้านค่ะทุกคน นอนเฝ้าเลยลูกนอนเฝ้าต้นไม้แม่ฮะ อากาศเย็นสบายมา กินข้าวแล้วแม่แล้วมากินข้าว สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน <laughs> โอ้คลิปนี้แบบทำ กลางวันเย็นให้ทุกคนได้เห็นแบบสภาพอากาศ วันนี้ก็ดูค่ะ ท้องฟ้าครึมๆ แถบทางอื่นเขาฝนตกกันนะ แต่ว่าเมืองเหนือ ฝนยังไม่ตกนะคะ ดูมะเขือยาวว่าโอ้โห โอ้ย โอ้ยนี่กำลังจะติดลูกอีกนะ นั่นนี่ นั่นอีกลูกหนึ่ง ต้นนี้คือดกมาก ปีหน้าเนี่ยจะปลูกตรงนี้ดีกว่าเนี่ยปลูกใกล้ๆอันนี้มันพริกนะ ตรงนี้หนึ่งปลูกแค่3 ต้น ดกทุกต้นเลยค่ะมะเขือ นี่มะเขือต้นแหล โอ้ย เออดอกก็ร่วง ถ้าหนาวหนาวดอกก็ร่วงร่วงเนาะ ต้นนี้เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปดูสตรอเบอรี่จิ๋วยังไม่ได้พาเก็บสตรอเบอรี่จิ๋วเลย เมื่อคืนเห็นอีเกิลไหมคะอู้ตัวอีเกิลหิว อ๋อ สดชื่น โอ้ยใบไม้ร่วงอีกแล้ว ดู หนิงจะได้กวาดใบไม้แล้ว ใบไม้ร่วงเดี๋ยวสตรอเบอรี่จิ๋วจิ๋วอยู่นี่ หนิงคิดเมนูออกแล้วหนิงว่าจะหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นทุกคนโอ้ยหิวมาก เมื่อวานไม่ได้กินข้าว กินอาหารญี่ปุ่น นี่ตรงนี้สตรอเบอรี่จิ๋วเลยตอนเยอะๆไม่ได้พาเก็บเลยค่ะเนี่ย นี่เพิ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เนี่ย เพิ่งสุกอีกรอบหนึ่งโอ้ย ดู นี่กำลังจะสุกเลย หอมอร่อยดีค่ะสตรอเบอรี่จิ๋ว ตรงตะกอนอ่ะเต็มตรงนู้นเลยนะคะหนึ่งก็รื้อออกหมดเนาะตรงนู้นก็เป็นแปลงผักเนาะ นี่ก็ต้นถั่วตั๊กแตนเห็นนะคะ นี่ อยู่หลังบ้านหนึ่งก็มี <laughs> อร่อยมันๆเนาะมันเป็นถั่วเนาะถั่วป่า ถั่วลันเตาป่าเนี่ยทุกคน นี่ดูนี่อันนี้เป็นเม็ดละ ผักก็ยังมีให้เก็บเยอะเลยนี่ดูกระเพรากำลังงาม นู่นน่ะแมงลักก็งาม โอ้ยพริกก็งาม ดูแอปเปิลแดงแบบนั่นแล้วเมื่อวานว่าจะเก็บแอปเปิลต้นนี้ไป พาชิม เดี๋ยวค่อยชิมกันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวต้นนั้นก็แดงเนี่ย จะเก็บไปทำเค้กดู แดงหอมอร่อยแล้วตัวอะไรตัวอะไรวิ่งมา แม่ก็นึกว่าเป็นกระต่ายน้อย <laughs> กระต่ายน้อยเหรอลูก หนูคือลินลี่ค่ะ ลิงลี่ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆเนี่ยลิงลี่ ลิงลี่จ้า ตัวอะไรไต่มา จุปเปอร์แมน จุปเปอร์แมนซุปเปอร์เกิร์ล <laughs> ลินลี่ <laughs> พ่อปู่มานะ ใส่กางเกงขาสั้นมา <laughs> นี่เมื่อกี้ไปสอยลูกพลัมกับลูกแพรให้พ่อปู่เอาไปชิมค่ะ <laughs> พ่อปู่มา ทานตะวันสวยๆต้นหนึ่งออกดอกเต็มเลยเป็น10เลยนะคะโอ้ยพึ่ง อย่ามานะ อันนั้นก็ต้นถั่วฮาเซนุสนะคะ ไปแล้วค่ะลิลลี่ลาเพื่อนๆหน่อยเร็ว ลิลลี่ ยิงยังเลยดูหันหลัง บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนยังหิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปทำเมนูแซ่บๆกันนะคะเจอกันใหม่นะคะลินลี่บอกเพื่อนๆสิ Auf Wiedersehen นะคะ บ๊ายบายนะคะชื่อ <laughs>